สำหรับ BCH เนี่ยศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์เฉลิมหาญพานิชประธานกรรมการบริหารของ BCH นะคะแล้วก็ในฐานะนายกสมาคมโรงพยาบาลเอกชนที่ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นคณะทำงานจัดหาวัคซีนโควิด -19 เนี่ยท่านบอกแบบนี้ค่ะว่าด้วยสถานการณ์โควิดในขณะนี้เนี่ยเร่งตัวขึ้นผู้ติดเชื้อยอดเพิ่มขึ้นต่อวันเนี่ยก็มีการยังเหนือระดับหมื่นกว่ารายนะคะดังนั้นเนี่ยการที่เร่งตัวแบบนี้แน่นอนว่ากลุ่มโรงพยาบาลเนี่ยยังมีให้บริการนะคะ ในการที่จะตรวจโควิดแบบ PCR ประมาณ 8,000 ถึง 12,000 รายต่อวันนะแล้วก็มี Rapid Test เนี่ย ประมาณ ก็มีการให้ตรวจตรงนี้ด้วยนะคะแต่หากพบว่าตรวจพบว่าเชื้อเนี่ยหลังตรวจ Rapid Antigen Test เนี่ยมีการพบว่าติดเชื้อนะคะก็ต้องไปตรวจ PCR ซ้ำนั่นแหละนะคะเพื่อยืนยันผลต่อไปซึ่งยอดตรงนี้มีการตรวจเข้ามาอย่างต่อเนื่องเลยค่ะคุณแสบนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นแน่นอนว่าหลายท่านก็ถามว่าเอ้ยแล้วในส่วนของเตียงล่ะเป็นยังไงบ้างตอนนี้กลุ่มโรงพยาบาลนะคะมีการขยายเตียงรองรับผู้ป่วยโควิด -19 แล้วล่ะค่ะนะคะแล้วก็มีการใช้บริการกับโรงแรมพันธมิตร Hospital ต่างๆเนี่ยเพิ่มเป็น30แห่งหรือประมาณ 12,000 ห้องพักนะคะแล้วก็ขยายเตียงสีเหลืองเนี่ยในโรงพยาบาลอีก 1,800 เตียง เขาก็คาดว่าตรงนี้แหละค่ะภาพของการขยายเตียงภาพของการเร่งเข้าไปตรวจนะคะเข้าไปใช้บริการของหลายๆท่านนะคะไปตรวจ PCR Rapid Test ต่างๆเนี่ยนะคะทำให้ผลประกอบการก็จะสะท้อนผลประกอบการให้มีการเติบโตอย่างต่อเนื่องนั่นเองค่ะตั้งแต่ไตรมาส 2 เป็นต้นไปเนี่ยเราก็จะเห็นการเติบโตที่ต่อเนื่องสูงไปถึงครึ่งปีหลังเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งถามว่าในฝั่งของที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นว่าคือเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยเขามีการประชุมกันนะคะแล้วก็ได้ข้อสรุปนะคะในส่วนของอันนี้ข้อมูลจากนายแพทย์วิทูล ด่านวิบูลย์ค่ะผู้อำนวยการองค์การเภสัชกรรมเนี่ยแหละค่ะองค์การเภสัชกรรมและซิลิฟาร์มาในนามของบริษัท ZP เนี่ยนะคะก็มีการลงนามสัญญาซื้อขายอย่างเป็นทางการแล้วนะจัดหาและกระจายวัคซีนโมเดอร์นาเนี่ยค่ะประมาณ5ล้านโดสนะคะ5ล้านโดสจะทยอยเข้ามาในไทยตั้งแต่ไตรมาส 4 เป็นต้นไปจนถึงไตรมาส 1 ของปี 65 นะคะก็จะเป็นไปตามกำหนดเดิมว่าอย่างนั้นล่ะค่ะแล้วก็ ที่ผ่านมาโรงพยาบาลต่างๆนะคะสภากาชาดไทยด้วยนะคะมีการชำระเงินค่าวัคซีนครบถ้วนแล้วจากนั้นกระบวนการต่อไปเนี่ยก็คือทางองค์การเภสัชก็จะชำระเงินให้กับซิลิฟาร์มานะคะที่เป็นตัวแทนจะนำเข้ามาเนี่ยแหละค่ะก็แน่นอนว่า5ล้านโดสจะเข้ามาไทยอย่างแน่นอนนะคะและในฝั่งของโบรกมองยังไงบ้างบริษัทหลักทรัพย์ KTBST เนี่ยบอกว่า BCH นี่แหละคือ number one นะคะคือเขาเรียกว่าเป็นหุ้นที่ ดีและยังคงเลือกซื้อนะคะสำหรับ BCH ให้ราคาเป้าหมาย 30.50 บาทค่ะ